SanMinifarm สวัสดีครับนะ ทักทายกันในเวลาเที่ยงน้อยๆ ครับนะ กับอากาศร้อนๆ ครับนะ ฤดูร้อนเราครับนะ นี่ทุ่งที่เขาเคยมาครับนะ แถวนาตะพอโอ แถวนี้ครับนะ แม่ลำแถวนี้ครับนะ นี่ ป่าสะแบง มานี่ก็เป็นโนนแกลลอนครับนะ ก็โซนเก่าสิพางัวไปกินน้ำครับนะ ออกมาจากพุ้นละครับนะ จากฮอมจากพุ้นละ มื้อนี้มาโดนแล้วครับนะ ก็เลยจะเก็บภาพบรรยากาศไปฝากนำ มื้อนี้คือสิบ่ได้ตักน้ำให้กินนะครับมื้อนี้ ไล่ไปกินหนองใหญ่นะครับมื้อนี้เนาะ รถจอดได้พุ้นครับนะ เอาถังมานำอยู่ ถังมานำอยู่ แต่ว่าเมื่อวานตักนี่ โอ้ เป็นวินย้อนอยู่ครับนะ อากาศร้อนมากินน้ำหลายครับ เมื่อวานนี่ร้อนแฮง กินน้ำหลายก็เฮ็ดให้คนตักนี่เป็นวินแหละครับเนาะ นี่บรรยากาศในโนนแกลลอน แต่ก่อนก็เป็นไฮ่นาครับ เป็นที่สาธารณะจริงอยู่ครับ แต่ก่อนเพิ่นมาพากันไปเฮ็ดนา ซึ่งมันเป็นพื้นที่สงวนของอำเภอโพนทรายครับเนาะ ซึ่งจริงๆ ก็สิว่าจั่งใดครับเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดให้มันเป็นพื้นที่ป่าครับนะ ให้มีฝนมี นี่ครับ เพราะว่าเป็นจุดเป็นจุดครับนะ ของ SanMinifarm ของบ้าน SanMinifarm ก็มีหมู่บ้านนะ เป็นโนนม่วงครับนะ หนองสิมจั่งซี้นะ เป็นโนนม่วงที่เป็นป่าใหญ่ครับ อยู่หัวนา SanMinifarm เอง ก็เฮ็ดเป็นป่ากันครับเนาะ มีเกือบทุกหมู่บ้านครับ เป็นป่า แต่ป่านี่เป็นป่าแห้งแล้งครับนะ ฮ้อน บ่มีหยังให้กินเด้อครับนะ โอ้ แล้วต้นสาดดีครับนะ คุณ ต้นสาดก่อนค่ำเฮาครับนะ มื้อนี้มาไกลครับนะ มื้อนี้ไล่ขึ้นมาสูงครับ อยู่รอดงบ่มีหยังให้กินนะ อย่ามาพี่ อย่าพี่นะ <laughs> นี่เราหอดแล้ว พี่เร็ว มา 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 <laughs> มาเร็ว เออ มาหาฮ่มซะ ต้นสาดครับ อยากไล่มาเลี้ยงในป่าก็ข้อดีคือมีฮ่มให้เพิ่นเซาครับนะ มีฮ่มให้เพิ่นเซา หลบแดดครับเนาะ แล้วก็หญ้าก็จะพอมีในใต้ฮ่มไม้นะครับเนาะ ถึงตรงนี้จะเป็นพื้นดินพื้นที่ที่แห้งแล้งกันดารครับเนี่ย แห้งๆ คักครับเนาะ โนนแกลลอนนี่พื้นที่ของป่าสงวนเพิ่นนี่ครับเนาะ ป่าสาธารณะเพิ่นครับเนาะ ยังดีกว่าให้กินในทุ่งครับเนี่ย นี่ก็จะเป็นหมากลงไส้บ่ครับ หมากลุงไส้ หมากลงไส้ครับนะ แถวบ้านนะ เอิ้นจั่งซี้ แต่ท้องถิ่นอื่นบ่ฮู้ครับนะ ถนนชัยบ่ หรือบ่ฮู้กัน นี่ครับเป็นหมากกำลังสุกกับตัวนี้ครับนะ โอ้ สุกหลายแล้ว อยู่ด้านล่างครับ อยู่ด้านล่าง ไปเบิ่งด้านล่างดีกว่า นี่ครับเป็นรูปหัวใจ อัลมอนด์รูปหัวใจครับ นี่เป็นถั่วรูปหัวใจ ยึบ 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 นี่ กินได้นะครับ หมากกินได้ นี่ครับ นี่ครับ สุกแน่นะ นี่ครับ ที่มาของคำว่ารูปหัวใจนะ เด็กๆ ให้เซานี่ครับเนี่ย จะเป็น ถ้าตั้งขึ้นนี่ครับเนี่ยจะเป็นคล้ายๆรูปหัวใจนะครับ ขอ เอา บ่มีหยังให้กินเด้อ สิพาไปกินน้ำซื่อๆ เนาะ เอามาส่องห่มนำ เคยได้กินครับนะ เคยได้กินน้ำกินหญ้า เอามาฝาก มื้อนี้บ่ได้เอากล้วยเอาหยังก็บ่ได้เอามานะครับนะ ให้เพิ่น ให้เซาห่มก็เอาเถอะเนาะ ขี้ลายโตครับนะ 13 ขี้ลายโตครับนะ เบิ่งกัน ตามที่มักเนี่ยมักจั่งซี้ เคยปรารถนาอยากได้อยู่ครับนี่ <laughs> สีจั่งซี้ โตจั่งซี้นะ เคยคิดว่า คิดมาปีสองปีได้เสยครับนะ นี่คือแม่เพิ่นสีได้ นี่ครับ สุขภาพบ่ค่อยดีปานใด แต่ก็ไคแหน่ขึ้นแล้วครับนะ สำหรับก้อนคำเฮา ย่างไกลมื้อนี้หิวน้ำ เดี๋ยวพาไปกินครับนะ กัดกินนิ้ว เอา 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 นี่ครับนี่ ที่ตั้งชื่อให้เพิ่นเป็น เอ้า หน้าด่างเฮาก็มาครับ นี่ อัลมอนด์รูปหัวใจครับนี่ โอ้ นี่ครับ ลักษณะคล้ายๆ หัวใจน้อยๆ ครับนะ นี่ครับ ตัวนี้ก็ใกล้เคียง ตัวนี้ก็คือครับนี่ เห็นบ่ ชัดบ่เนี่ย อัลมอนด์รูปหัวใจครับ ต่ำเป็นหยังไงนี่ ที่ถ่ายให้เอฟซีเบิ่ง กล้องเป็นจั่งใดครับ แนมบ่เห็นครับ ใส่แว่นดำนำ แต่ก็บ่ชัด ไม่ชัด ไม่ชัด เอ้า ลูกพี่กวนนี่ครับ <laughs> ฮ้อนไปพุ้น เข้าไปเมื่อล่ะ มาเร็ว มา มา ย่างมา ไป โอ้โห เตะน้ำครับ ใกล้จะถึงน้ำแล้วครับนะ เลยป่ายูคานี่ไปก็ถึงแล้วครับ มา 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 มันมาทางนี้ก็ดีอย่าง ตอนแรกว่าจะให้ย่างในทางลาดยางครับนะ ถนนรอบเพิ่นนี่ แต่ว่ามันฮ้อนครับ ยางก็ฮ้อน เลยเป็นย่างในป่านี่แหละครับ เหมาะสมแล้ว ป่าที่เคยมานี่แหละครับนะ มันจำทางย่างได้อยู่ ไปนี่ครับนี่ เขาไปนี่ละ เส้นทางนี่ แถวป่านี่ก็มีต้นกันเก่า มีป่าไผ่ครับนะ ต้นกันเก่าเขาเอิ้นต้นหยังเนาะ กันเก่าเป็นภาษากลาง ที่บ้านเอิ้นดอกหยังเนาะ มันป่า อ๋อ ดอกมันป่า ต้นมันป่าครับนะ กันเกลา โอ้ รถจอดอยู่พุ้น นี่ครับ ฮอดป่องนี่เพิ่นไปเป็นแล้วครับนะ ไก่น้ำเพิ่นฮู้เพิ่นหิวเพิ่นสิย่างไปกินครับนะ เฮาก็สไตล์เก่าครับนะ ถ้าแดดบ่ตัดกล้องก่อน เฮาก็สิได้เห็นเพิ่น ถ้าเพิ่นไปกินน้ำเพิ่นนี่ ย่างทะลุป่านี่ก็เย็นดีนะครับนี่ ป่าสะแบงคือกัน นี่ครับนะ คนเนี่ยจะเข้าไปห่มก่อน มันไปดักงัวเดี๋ยวคนฮ้อน กล้องสิฮ้อนเนาะ มา อุ้ย เออ ของเครือมา มา มา ต้องมา มา มา ไปละ ยังสอดนี่หรอบ่ นี่ป่าไผ่ครับนี่ ยู ไป ไปเลย เห็นไหม รถจอดอยู่แถวนี้ตัวเมื่อกี้ ย่างกายรถมาไป แถวนี้ครับนะ นี่ครับ ไปแล้ว ลงไปกินน้ำพุ้นแล้วครับเนาะ ไปนี่ก็จะไปทะลุน้ำคือเก่าครับนะ เฮาก็สิเอาไปดักพุ้นละ เลยป่ายูคาหนาๆ